หรือว่าคุณคุณทั้งหลายนะ หรือว่าทุกคนนะ 皆さん皆さん เปลี่ยนจาก あなた เป็น 皆さん จะแปลว่าทุกๆคนนะคะ 皆さんもできるよ皆さんもできるよ จะแปลว่า พวกคุณทุกคนก็ทำได้นะ 皆さんならできるよ皆さんもできるよ皆さんもできるよ นะคะ หรือถ้าใครจะสะกดจิตตัวเองประมาณว่า กรูก็ทำได้เว้ย กรูก็ทำได้เว้ย เอาคำว่ากรูนะคะ ก็คือคำว่าฉัน ไปใส่แทน あなた นะ จาก あなたもできるよ ให้เปลี่ยนเป็น 私私私 คือตัวอีฉันนี้ ตัวอีฉันเองนะ 私もできるよ私もできるよ ถ้าพูดแบบไม่มีคนอยู่ข้างหน้า พูดกับตัวเอง จะหมายถึงเรากำลังสะกดจิตตัวเองว่า กรูก็ทำได้เว้ย เฮ้ย เราทำได้ อะไรประมาณนี้เนาะ ก็เป็น